เมึงดูเตรียมตัวดนะดูแเดูหนุกดูิ่นแนิ่นเน้ิ่นนป้าแล้วมึงมานทำได้หรือเปล่าอใหญ่กวายมาแล้วัวยไส้แตกออกมาเตี้ยเวอร์ลอีดไปเลยสิค เดี๋ยวคุณจะไปตบปากมันถึงที่ไอพวกตัวเหี้ยเนี่ย้ยสวัสดีค่ะดูรัดค่ะเฮ้ยภรายาหายไปไนปวแล้วอ่ะพบเจอวันนี้ป่วยไส้แตกอบาเตียเวอร์อบาเตียเวอร์มีปัญหาอะไรกับพี่หรือเปล่าคะเบอร์24เนี่ยแถมบาดเลือดต่อให้ไปตุกจิตนะคะ บ้านเมืองนี้มันก็ร้อนเหี้ยอยู่แบบนี้เลยดอมปากไหนไหนรู้เคมาอะจะบ้าตายรายวันออกแถลงการ

คือมาไม่มีความฟาร์มรักกันไม่ได้อไไ้ของมึงมึงอยากจะมีสักกี่ร้อยคนก็มีไปควายน้ากะะรีอยู่หรือว่าบ้านนี้จะเอาสมบัติหมดไม่ให้คือเราจะฆ่าแม่ให้ตายในวันที่ดีจำไว้เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีกทักน <laughs> ถ้าไม่ยอมใช่ไหม ทิ่เจ้ามึงมาหาเรื่องใช่ไหมเอาอีกออกแถลงการของพระมหาเทวีเจ้าแผ่นเมืองทิพย์แล้วกูลง,งไปที่นี่เจ็บตัว <c oughs>